สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับช่อง Mindset Investment นะคะ
วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 21 มีนาปี 25 ค่ะ เรามาอัปเดตทรงกราฟตลาดหุ้นไทยบนดัชนีเซ็ต100 กันเช่นเคยค่ะ ก่อนที่จะไปเซ็ตร้อยขอพาทุกคนมาอัปเดตตัวทรงกราฟภาพรวมตลาดหุ้นไทยเราสักหน่อยนะว่าวันศุกร์นี้เป็นอย่างไรสัปดาห์นี้นะคะ หลังจากที่เมื่อวันที่ 11 กับ 12 มีนาลงมาทำนิวโลเนาะ 1,157 จุด วันนี้ก็บวกขึ้นมาแล้วนะคะ สัปดาห์นี้ก็คือขยับบวกขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ ซึ่งเมื่อวานนี้เขาก็มาแตะแนวต้าน 1,200 จุดที่เคยเป็นแนวรับเดิมเราให้นะคะ แต่วันนี้คือไม่ได้วิ่งเลยค่ะทุกคน บางๆนะคะ 1,180 ถึง 1,190 จุด ไม่แน่ถ้าไม่ผ่านด่าน 1,200 จุดขึ้นไปได้ก็เนี่ยแหละค่ะ worst case ที่เราให้กันเอาไว้ 1,000 จุดโซนนี้ไม่ไกลเกินเอื้อมสำหรับตลาดหุ้นไทยเราในช่วงนี้เนาะ ก่อนที่จะไปเซ็ตร้อยขอพาทุกคนมาอัปเดต DR ก่อนละกันนะคะ เมื่อวานนี้เราไม่ได้อัปเดตกันเป็นอย่างไรบ้างสำหรับ ASML 01 วันนี้ก็โดนเทมาอีก 30 สตางค์ค่ะ ยังไม่วิ่งเนาะ แล้วก็ BABA 80 ที่ underlying กับ Alibaba วันนี้ก็โดนเทนิดหน่อยแต่ยังอยู่กรอบบนนะ ไปอัปเดตทรงกราฟหุ้นแม่เขาดูได้นะคะ BIDU 80 หลุด 4 บาทมาค่ะทุกคน หลังจากที่แตะแนวต้านโซนนี้เนาะ แล้วก็วิ่งขึ้นมาปิดเขียวโซนนี้เป็นเรื่องปกตินะ เวลาเขาวิ่งผ่านแนวต้านขึ้นไปได้เนี่ย เขาวิ่งขึ้นไปได้เนี่ย ก็มีนักเก็งกำไรในช่วงนี้เขาก็ทยอย take profit ออกนะคะ กระโดดร่มลงมาเลยค่ะทุกคน มาแตะอยู่ที่ 3 บาท 98 สตางค์ แนวต้านเดิมโซนนี้เราให้เป็นแนวรับ หลุดโซนนี้มาก็คือขยับมาแตะโซนนี้ 3 บาท 60 แต่ถ้าไม่หลุดย่อแล้วไปต่อก็มาที่เดิมค่ะ โซนที่เขาโดดร่มลงมานี่แหละ 4 บาท 50 สตางค์ next station ก็คือโซนนี้นะ 4 บาท 80 ถึง 5 บาทต้นๆ จะวิ่งมาทำ new high โซนนี้อีกครั้งหนึ่งหรือเปล่าสำหรับ BIDU 80 นะคะ แล้วก็ CN01 ค่ะ ตลาดหุ้นจีนก็ยังไม่วิ่งนะคะ หลังจากที่แตะแนวต้านเหมือนกัน 19 บาทนิดๆ วันนี้ก็โดนมาแล้วเมื่อวานนี้ก็ปิดแดงเต็มแท่ง วันนี้ก็เช่นกันค่ะ หลุดโซนนี้สัปดาห์หน้ารอลุ้นค่ะ จะลงมาอีกครั้งหนึ่งโซนนี้หรือเปล่า 18 บาท แนวรับสำคัญของเราสังเกตดู ลงมามีแรงซื้อกลับ ลงมามีแรงซื้อกลับ แต่ยังไม่ทำ new high นะคะ รอบนี้ถ้าจะย่อมาแค่นี้แล้วไปต่อก็จะมาเจอด่านนี้แหละเนาะที่เราให้เป็นแนวต้านกันเอาไว้ 20 บาทโซนนี้ แล้วก็ best case 22 บาทโซนนี้สำหรับ CN01 ที่ underlying กับตลาดหุ้นจีนค่ะ ตลาดหุ้นเวียดนามชะลอนะคะ แล้วก็ Ferrari โดนเทนิดหน่อยโกวันนี้ก็โดนเทนิดนึงค่ะ แต่ก็ไม่ได้ลงเยอะนะแต่ว่าตัวแม่นี่คือวิ่งแรงนะคะ แตะอยู่ที่ 3,000 นิดๆ USD แล้วนะคะ ส่วน Hermes 80 ค่ะ บวกขึ้นมานิดหน่อยหลังจากที่ลงมาแตะแนวรับที่ 9 บาทเนาะ วันนี้ก็วิ่งมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ Next Station ก็ยังให้เท่าเดิมค่ะ โซนนี้9บาท80 แล้วก็ Best Case อีกครั้งหนึ่ง 10บาท40 สตางค์จะวิ่งมาแตะ New High ที่ 11 บาทได้หรือเปล่าก็ไม่แน่นะคะ รอบนี้ย่อมาแต่ไม่หลุดค่ะ ต้องไปอัปเดตทรงกราฟหุ้นแม่ของเขาด้วยนะ ตลาดหุ้นฮ่องกงวันนี้โดนเทค่ะ ยังชะลอยังไม่วิ่งเนาะ Honda บวกมานิดหน่อยค่ะ XD จะขึ้น 28 มีนาศุกร์หน้านะคะ ราคาบวกมาอยู่ที่3บาท46 สตางค์ ตลาดหุ้นอินเดียก็บวกมาเหมือนกันค่ะ 14บาท30 สตางค์ตัวนี้เพิ่งจะเข้ามาเป็น DR แรกๆ วันแรกนี้ก็พุ่งมาถึง 14บาท70 จากนั้นก็เนี่ยแหละค่ะทรง DR ถ้าช่วงแรกๆพุ่งหลังๆมักจะแผ่วนะคะทำ new low มาแตะอยู่ที่ 13บาท20 ค่ะ ตอนนี้บวกเขียวขึ้นมาแล้วสัปดาห์นี้วิ่งมาแตะอยู่ที่ 14 บาทนิดๆและ next station ก็คือแนวต้านที่เขาชูแขนขึ้นมานี่แหละ 14บาท70 สตางค์จะมาต่อที่ 15 บาทโซนนี้แล้ววิ่งต่อไหมนะคะสำหรับ DR ที่ underlying กับตลาดหุ้นอินเดียเนาะ ตลาดหุ้นญี่ปุ่นก็บวกเขียวมาสดใสเหมือนกันนะคะในวันนี้ส่วนตัว L'Oreal ค่ะ1บาท32 สตางค์ยังชะลออยู่ค่ะ แตะแนวต้านเนาะ รอ volume ก่อตัวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง next station ก็คือโซนนี้จะวิ่งต่อได้ไหมในรอบนี้นะคะ แล้วก็รอดูว่าเขาจะยก low ขึ้นไปได้หรือเปล่า รอบนี้ถ้าไม่หลุดโซนนี้ลงมานะ1บาท20 สตางค์ค่ะ ถ้าไม่หลุดโซนนี้ก็มีโอกาสที่จะกลับตัวเป็นขาขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องไปดูหุ้นแม่เขาแหละเนาะว่าหุ้นแม่ทรงกราฟเขาเป็นไปในทิศทางไหนนะคะ LVMS 01 ยังไม่วิ่งค่ะทุกคนวันนี้ก็โดนมาอีกค่ะ แตะแนวรับสำคัญโซนนี้อยู่ 14 บาทนะคะ หลุดมาเมื่อไหร่ตั้งต้นใหม่โซนนี้ 12บาท90 ถึง 13 บาทต้นๆ แล้วก็ถ้าไม่ไปต่อรอบนี้รอลุ้นค่ะ 10 บาท 11 บาทโซนนี้ก็ไม่ไกลเกินเอื้อม ถ้าเขาจะลงมาตั้งต้นใหม่ นี่สังเกตดูเวลา DR เข้ามาแรกๆแล้วพุ่งหลังๆมักจะแผ่วเนาะ อันนี้จากสถิติที่เราอัปเดตพฤติกรรมราคาแล้วก็ดูทรงกราฟมานะ ส่วน NDX 01 ค่ะ 17 บาท 20 สตางค์ยังไม่วิ่งเหมือนกันค่ะ รออยู่ว่าเขาจะหลุดไหมทรงนี้ลงมาแตะ 15บาท80 ถึง 16 บาทต้นๆ แล้วก็ต้นรอบอีกครั้งหนึ่งยินดีเหมือนกันนะ 12-13 บาทนะคะสำหรับ NDX 01 ที่ underlying กับตลาดหุ้นเมกาดัชนี NASDAQ ค่ะ SAA 19 วันนี้ก็ยังแตะอยู่โซนแนวต้านที่ 17 บาทนิดๆนะคะ Singtel บวกมาอีกแล้วค่ะทุกคน โอ้โห ตัวนี้กำลังจะยก high ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งและจะผ่านไปได้ไหมก็ไม่แน่นะรอบเนี้ยทำ low แค่นี้แล้วยก low มาเรื่อยๆ สังเกตดูสิ ยก high ขึ้น ยก low ขึ้น ยก high ขึ้นแบบเนี่ยจะรอบที่ 4 แล้วที่จะยก high ขึ้น นี่แหละค่ะอีกด่านหนึ่งก็คือ8บาท70 สตางค์จะยก high ขึ้นมาแตะที่ 9 บาทต้นๆ อีกครั้งหนึ่งไหมก็ไม่แน่นะคะสำหรับ Singtel ในรอบนี้เนาะส่วนโซนี่ค่ะบวกขึ้นมาอีกแล้ว4บาท30 สตางค์นะคะนี่มาทดสอบระดับแนวต้านโซนนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วตัวนี้ก็ยก high ขึ้นมาเหมือนกันยก low ยก high ยก low ทีนี้ค่ะ ผ่านด่านนี้รอลุ้นยกไฮขึ้นค่ะ 4 บาท 40 สตางค์มาแตะที่ 4 บาท 80 ถึง 5 บาทโซนนี้หรือเปล่าก็ไม่แน่เหมือนกันนะคะตอนพุ่งสังเกตดูสิ ตอนที่เขาย่อมาแตะอยู่โซนนี้ตอนพุ่งนี้พุ่งแรงนะสำหรับโซนี่ 80 นะคะ แล้วก็ส่วน S&P 500 01 ยังไม่วิ่งค่ะ ยังเกาะอยู่โซน 19 บาทนิดๆเนาะแล้วก็ตลาดหุ้นไต้หวันชะลอนิดหน่อย ไทยเบฟยังอยู่ที่ 13 บาทต้นๆค่ะยูนิโคลก็ยังอยู่โซนนี้นะ ตัวเนี้ยรอเวตัวเองอยู่เป็นอาทิตย์ 2 อาทิตย์แล้วที่ยัง ปริมๆอยู่ว่าฉันจะหลุดไหม ถ้าหลุดเนี่ยไม่แน่นะคะ ลงแดงมาหลายวันเหมือนกัน หลุดมาเมื่อไหร่ก็ตั้งต้นใหม่ที่เดิมค่ะ โซนนี้8บาท80ถึง9บาทต้นๆนะคะ แนวรับสำคัญของเราในรอบนี้สำหรับ Uniqlo 80 นะคะ แล้วก็ UOB 19 ก็ค่อยๆบวกมาเหมือนกัน เสี่ยวมี่หลังจากแตะแนวต้านก็โดนเทนิดหน่อยค่ะ เดี๋ยวทีนี้เราจะไปอัปเดตหุ้นใหญ่ๆบนดัชนีเซ็ตร้อยของเราว่าเป็นอย่างไร แต่ก่อนจะไปเซ็ตร้อยขอพาทุกคนมาอัปเดต sector นี้สักหน่อยนะคะ SCC กับ SCCC ค่ะ อัปเดต SCCC ก่อนละกัน 159 บาท โดนเทมานิดนึงค่ะ book เขาอยู่ที่ 105 บาทค่ะ ราคาปัจจุบันบวกพุ่งขึ้นมาแต่อยู่ที่ 159 บาทนะคะ วันนี้โดนเทไปนิดหน่อย แล้วก็ PBV อยู่ที่ 1.37 เท่า ตัวนี้ก็มีการขึ้นเครื่องหมาย XD ไปแล้ว วันที่ 12 มีนาเนาะ จ่าย 14 พฤษภาอยู่ที่ 7 บาทต่อหุ้น มาดูทรงกราฟภาพรวมของเขากัน ตอนนี้ก็ยังชะลออยู่กรอบนี้อยู่นะคะ ยังไม่วิ่งค่ะทุกคน 158 160 บาท ผ่านไปได้ขยับมานิดหน่อยโซนนี้ก่อน 165 แล้วก็ best case อีกครั้งหนึ่ง 176 บาทค่ะ มาดูภาพรวมระยะยาวของเขากันว่าเป็นอย่างไร ปรับสเกลด้านล่างเป็น 5 ปีนะคะ ปรับตรงนี้เป็น 1 เดือนค่ะ 1 แท่งเทียนเท่ากับ 1 เดือนเราจะเห็นว่าตัวเนี้ยเขาก็หันหัวทิ่มลงมาเหมือนกัน ตั้งต้นในช่วงปี 2008 เนาะ เจอวิกฤตแล้วก็พุ่งมาแตะถึง 500 ต้นๆ จากนั้นก็โดนเทลงมาเรื่อยๆนะ ตั้งแต่ปี 2013 มาน็อกรอบในปี 2020 97 บาทค่ะ นี่ถือว่าใกล้เคียงกันเลยนะคะกับปี 2008 แล้วตอนนี้พยายามจะวิ่งและผ่านพ้นวิกฤตโควิดมาได้เนี่ยพยายามจะวิ่งให้ผ่านด่าน 180 บาทขึ้นไปให้ได้แต่ยังไปไม่ได้ค่ะ ลงมาแตะที่เดิมค่ะ ลงมาแตะอีกครั้งหนึ่งในช่วงกลางปีที่แล้ว 129 บาทเนาะ ตอนนี้ก็กำลังจะก่อตัวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้ว นี่ตั้งแต่ในช่วงเดือนกันยามาจนถึงเดือนมีนาปี 25 6-7 เดือนแล้วนะคะที่ยังทำโลอยู่โซน 150 บาทปลายๆถึง 160 บาทต้นๆ ยังไม่วิ่งค่ะทุกคน ถ้าไปต่อ next station ที่เราให้กันเอาไว้เมื่อสักครู่นี้เนาะ 165 แต่ภาพรวมก็คือโซนนี้แหละ 170 180 บาท แล้วก็ด่านหินวัดใจ 200 ต้นๆ โซนนี้จะไปต่อแบบนี้หรือเปล่าก็ไม่แน่เหมือนกันนะในรอบนี้ก็รอลุ้นผลประกอบการไตรมาสที่ 1 ปีนี้ด้วยค่ะ แต่ถ้าหลุดเขาก็มีโอกาสที่จะลงมาแหย่ขาโซนนี้ก่อน โซนประมาณ 140 บาท อีกครั้งหนึ่ง worst case ในช่วงนี้ค่ะ ปีที่แล้ว 127 บาท 130 บาท โซนนี้เราให้เป็น worst case ของ SCCC นะคะ ทีนี้ก็มาอีกตัวค่ะ SCC ปูนใหญ่นะคะ ราคาก็บวกขึ้นมานิดนึงนะคะ หลังจากทำ new low ลงไป เรามาดู book value per share ของเขาสักหน่อย book อยู่ที่ 289 บาทค่ะ ราคาปัจจุบันก็คือต่ำกว่า book เยอะมาก PBV อยู่ที่ 0.56 เท่า ตัวนี้ก็คือ XD จะขึ้นเดือนเมษายนนี้แล้ว 2 เมษาค่ะ จ่าย 22 เมษาอยู่ที่ 2 บาท 50 สตางค์ ลองเปรียบเทียบกันดูได้นะคะ แล้วก็ภาพรวมก็คือหันหัวทิ่มลงมาเหมือนกันค่ะ ในเดือนกุมภานี้ก็คือทำ new low สุดๆเนาะ 124 บาท พอมาเดือนมีนาก็มีแรงซื้อกลับนิดหน่อย เขาทำ new low ไปก็ให้เขามีแรงซื้อกลับขึ้นมานิดนึงนะคะ ขึ้นมาแตะอยู่ที่ 177 บาทค่ะ ยังไม่วิ่งต่อนะคะ รอลุ้นสัปดาห์หน้าเนี่ยจะวิ่งมาแตะแนวต้าน 200 ต้นๆ โซนนี้แล้วไปต่อได้ไหม แต่ถ้าไปต่อไม่ได้ที่เดิมค่ะ 120 บาทต้นๆ แล้วก็ worst case โซนนี้เนาะ 80 ถึง 90 บาทนะคะสำหรับ SCC กับ SCCC ที่เราชอบมาดูพฤติกรรมราคาเปรียบเทียบกันดูค่ะใน sector เดียวกันเนาะ ทีนี้ขออัปเดตทรงกราฟภาพรวมตลาดหุ้นไทยบนดัชนีเซ็ตร้อยกันเช่นเคยนะคะ เริ่มต้นที่ Advance ค่ะ 268 บาท ตัวนี้ถ้าสังเกตดีๆ ภาพรวมของเขาก็คือทำ new high มาอีกครั้งหนึ่งนะคะ 300 ต้นๆค่ะ ก็คือท้ายรอบโซนนี้ที่ในช่วงปี 2013 เขาวิ่งขึ้นมาแตะ 300 นิดๆ แล้วก็โดนเทลงมานะคะ ย่อมาแตะอยู่ที่ 128 บาท ปี 2016 ก่อตัวขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งในปี 2019 238 บาทเท่านั้นเอง แล้วก็เจอวิกฤตโควิด ลงมาแตะอยู่ที่ 156 บาท สังเกตดูตัวเนี้ยคือเขาไม่ทำ new low มาแตะถึงโซนนี้นะ เขาไปต่อค่ะ มาอีกครั้งหนึ่งปี 2022 244 บาท นี่เราให้เป็นช่วงกลางรอบ แล้วไปต่อไม่ไหวย่อมานะคะ ย่อมาแตะอยู่ที่ 180 บาทค่ะ แล้วก็พุ่งต่อ ยังไปไม่ถึงไหนก็ย่อนิดหน่อย แล้วทีนี้พอไม่หลุดทำ new low เนี่ยเขาไปต่อได้เลยนะสำหรับ Advance ตั้งแต่ในช่วงนี้ค่ะ เดือนกรกฎาสิงหาเนี่ยพุ่งขึ้นทำ new high เรื่อยๆเลยนะคะ แล้วก็ชูแขนแหลมๆอยู่ที่ 307 บาทในเดือนกุมภาที่ผ่านมานี่เอง แล้วก็เดือนมีนาเดือนนี้นะคะ ปัจจุบันเนี่ยลงมาแตะอยู่ที่ 259 บาทค่ะ Next station ก็คือแนวรับโซนนี้ก่อน 230 ที่เราให้เป็นกลางรอบของเขาเนาะ2รอบเนี่ยหลุดมาเมื่อไหร่ที่เดิมยินดีค่ะโซนประมาณ 190 แล้วก็ 180 บาทโซนนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับ Advance เนาะส่วน AEON ค่ะ 107 บาทยังเกาะอยู่ที่แนวต้านเล็กๆของเรานะคะ แต่เดือนนี้ก็หลุดทำ new low เหมือนกันหลังจากในช่วงเดือนสิงหากับเดือนกรกฎาสิงหาปีที่แล้วเนี่ยเขาเตือนเราไปในๆแล้ว ถ้าฉันไปต่อไม่ไหวเนี่ย ฉันมีโอกาสจะหลุดร่วงลงมานะ ก็คือหลุดมาแล้วค่ะ เดือนกุมภาก็ลงมาแล้ว 103 บาท เดือนมีนาก็ลงมาแตะที่ราคา book เขา 101 บาทค่ะ worst case ก็ขยับมาในช่วงวิกฤตโควิดเนาะ 80 บาทต้นๆ โซนนี้ก็ไม่ไกลเกินเอื้อมสำหรับ AEON ในรอบนี้ค่ะ นี่ไง วิ่งขึ้นมาท้ายรอบ 200 กว่าบาท ลงมาปิด job แล้วก็วิ่งไปใหม่ท้ายรอบทำ new high ด้วยรอบนี้ 270 กว่าบาท แล้วก็เนี่ยแหละค่ะ โดนเทมาปิดจ็อบอีกครั้งหนึ่งแล้วค่อยก่อตัวขึ้นไปใหม่นะคะ แล้วก็ส่วนอมตะค่ะ 22 บาท 10 สตางค์ตัวนี้ก็ยังไม่วิ่งเหมือนกัน และก็ทำ new high มาในช่วงปลายปี 2024 31 บาท 3 เดือนติด แล้วตอนนี้ก็โดนเทมาแล้ว 4 เดือนติดเหมือนกันค่ะกำลังจะหลุด 20 บาทโซนนี้ลงมาตั้งต้นแนวรับสำคัญโซนนี้ก่อน 17 บาท หลุด 17 บาทมาเมื่อไหร่ก็คือตั้งต้นใหม่ 11 บาทโซนนี้ก็ไม่ไกลเกินเอื้อมเหมือนกันที่เคยเป็นแนวรับเดิมเนาะสังเกตดูนะคะสำหรับอมตะ แต่ถ้า best case ย่อมาแค่ 20 บาทไม่หลุด ก็จะมาทดสอบระดับแนวต้านที่ 24-25 บาท ขยับมานิดหน่อย 27 แล้วก็ best case ที่เดิม 30 บาทโซนนี้สำหรับ AOT นะคะ วันนี้ก็โดนเทค่ะ เป็นเดือนแห่งการโดนเทของ AOT นะ ตั้งแต่กุมภามาจนถึงมีนาค่ะทำ new low ลงมาแล้วนะคะ ถือว่าใกล้เคียงกับในช่วงที่เขาแตกพามาแล้วด้วย 37 บาทค่ะ ปัจจุบันนี้ก็คือเดือนมีนา 37 บาทเหมือนกัน โอ้โห หลุดโซนนี้มาเมื่อไหร่ก็คือนี่แหละค่ะ นิดหน่อย 28 ถึง 30 บาทต้นๆนะคะสำหรับ AOT หันหัวทิ่มลงมาเหมือนกัน ไม่ทำ new high เนาะ ทีเนี้ยแต่ถ้าจะไปต่อเขาก็จะมาทดสอบระดับแนวต้านโซนนี้ก่อนโซนประมาณ 50 บาทนิดๆนะคะ ขยับมานิดหน่อยก็คือโซนนี้แหละ 62-65 บาทนะคะ เพื่อทำ new high ท้ายรอบ 75 บาทโซนนี้ รอดูผลประกอบการของปีนี้ด้วยจะออกมาเป็นแบบไหนนะคะ แล้วก็ AP ค่ะ แตะแนวต้านที่ 9 บาทได้เมื่อวานนี้ วันนี้ก็โดนเทลงมานะคะ แต่ยังไม่หลุดค่ะทุกคน ทีนี้รอลุ้นแหละว่าเขาจะไปต่อได้หรือเปล่า next station ก็คือที่ 10 บาทโซนเนี้ยด่านวัดใจเหมือนกัน อีกครั้งหนึ่งฉันจะมาปิดจ็อบที่ 12 บาท 80 ถึง 13 บาททำ new high ได้ไหม เพราะว่ารอบนี้พยายามจะลงมา 2 รอบแล้ว แต่ยังไม่ลงค่ะ ทีเนี้ยก็รอลุ้นค่ะจะผ่านด่าน 10 บาทโซนนี้ขึ้นไปได้ไหม ถ้าผ่านไปได้มีโอกาสวิ่งขึ้นมาแตะโซนนี้อีกครั้งหนึ่ง แต่ถ้าไปต่อไม่ไหว หลุดมาอีกครั้งหนึ่งก็เนี่ยแหละค่ะ เราให้อยู่ที่5บาท80 ถึง 6 บาทต้นๆ worst case ในช่วงวิกฤตโควิดเช่นเดียวกัน ในโซนประมาณ 3 บาทต้นๆสำหรับ AP ในรอบนี้นะคะ รอลุ้นเหมือนกันค่ะ จะไปต่อหรือเปล่า เพราะว่าตัวนี้ XD จะขึ้นวันที่ 7 พฤษภาจ่าย 22 พฤษภานะคะ อยู่ที่ 60 สตางค์ค่ะ แล้วก็ส่วนบ้านปูค่ะ ตัวนี้ก็ยังโดนเทต่อเนื่องนะคะ ถึงแม้ว่าจะบวกมาก็ตาม ราคาปัจจุบันเนี่ยก็คือต่ำกว่า book เยอะมาก book อยู่ที่ 11 บาทค่ะ ราคาปัจจุบันอยู่ที่ 4 บาท 48 สตางค์ PBV ที่ประมาณ 0.39 เท่า ตัวนี้ XD ก็จะขึ้นเดือนเมษาเหมือนกันอยู่ที่ 12 สตางค์ค่ะ ราคาก็เนี่ยแหละ หลังจากแตกพามาก็ยังไม่มีแววจะวิ่งต่อได้เลย ทรงคล้ายๆกับปตท.เหมือนกันค่ะ ปตท.เนี่ยแตกพามาก็ยังไม่วิ่งเนาะ ลงมาทำ new low 11 บาท แล้วก็ลงมาอีกในช่วงวิกฤตโควิด 4 บาท 20 แล้วพยายามจะไปต่อ ไม่ผ่านด่าน 16 บาทขึ้นไปได้ มาทำโซนนี้นะคะ วิ่งมาแตะถึงโซนนี้ไม่ได้ ก็โดนเทลงมาที่เดิมค่ะ ในเดือนกุมภาที่ผ่านมากับเดือนมีนายังอยู่ที่เดิมเลย 4 บาทต้นๆ ยังไม่หลุดนะคะ หลุดมาเมื่อไหร่อย่างที่เราให้ worst case กันอยู่ที่ประมาณ2บาท50ถึง3บาทต้นๆสำหรับบ้านปูในรอบนี้เนาะรอลุ้นอยู่เหมือนกันค่ะ จะมีข่าวดีเข้ามาหรือเปล่า แล้ววันนี้เราขอปิดท้ายด้วย BBL หุ้นในกลุ่มแบงค์เนาะเสาร์อาทิตย์เดี๋ยวเรามาอัปเดตภาพรวมกันต่อค่ะ Book Value per share ของ BBL เนี่ยอยู่ที่ 287 บาทนะ ราคาปัจจุบันเนี่ยถือว่ายังต่ำกว่า book อยู่นะคะ ถึงแม้ว่าจะบวกขึ้นมาก็ตาม PBV อยู่ที่ประมาณ 0.51 เท่า XD จะขึ้น 23 เมษาจ่าย 9 พฤษภาอยู่ที่ 6 บาท 50 สตางค์ค่ะ ภาพรวมทรงกราฟก็พยายามจะวิ่งต่อให้ผ่านด่าน 160 มาปิด job ที่ 172 175 บาทโซนนี้ที่เราให้เป็น best case กันเอาไว้นะ ตอนนี้ก็ย่อมานิดหน่อยค่ะทุกคน ย่อในเดือนนี้ก็คือ 144 บาท ก็ไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เอง ตอนนี้วิ่งขึ้นมาแตะแนวต้านที่ 150 บาท next station ก็ที่เดิมค่ะ 158 160 best case โซนนี้ รอบนี้ไม่ทำ new low ไม่หลุดโซนนี้ลงมา ไปต่อก็นี่แหละค่ะวิ่งสวยอีกครั้งหนึ่งเหมือนกัน 180ถึง190 บาท โซนท้ายรอบของเขาสำหรับ BBL ในรอบนี้นะคะ อย่าให้หุ้นใหญ่วิ่งค่ะ ถ้าวิ่งรอบนี้ทำ new high ไปได้นี่แหละค่ะ ไม่แน่เหมือนกันนะคะ อดีตเขาก็บอกอยู่แล้ว เวลาฉันวิ่งเนี่ย อะไรก็ฉุดไม่อยู่นะ คือจากปี 2008 เนี่ย low สุดๆ ก็คือ 60 บาทต้นๆ แล้ววิ่งขึ้นมาแบบทะลุทะลวงอะอะไรก็ฉุดไม่อยู่ มาจนถึง 200 กว่าบาทอะ3เดือนติดอะที่แช่อยู่โซนเนี้ย แล้วก็ย่อพยายามจะไปต่อไปไม่ได้แล้ว รอบนี้ก็ย่อมาเหมือนกัน สังเกตดูเวลาหุ้นใหญ่วิ่งทำ new high เนี่ยเขาไว้ลายนานมากนะ ก่อนที่จะโดนเทมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ลองฝึกดูพฤติกรรมราคา แล้วก็ดูภาพรวมแบบนี้ได้นะสำหรับเราก่อนที่จะไปเก็งกำไรหุ้นใหญ่ ๆ ใด ๆ ก็ตามเนี่ย เราจะมาดูภาพรวมแบบนี้ก่อน ดูทรงกราฟภาพรวมเขาก่อนว่าแนวโน้มของเขาเนี่ยอยู่ในแนวโน้มขาขึ้นหรือว่าแนวโน้มขาลงเป็นแบบไหน บวกกับดูผลประกอบการในแต่ละปีย้อนหลัง แล้วก็ในแต่ละไตรมาสด้วยนะคะ
และสำหรับวันนี้ฝากทุกคนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เหมียวในการทำคลิป EP ต่อๆไปด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ